ผมนั่งด้วยได้ไหมครับ
ตามสบายเลยครับ นี่ส่วนกลางคอนโด ใครจะใช้ก็ได้ครับ
ช่วงนี้ผมไม่เห็นคุณฟ้าคามเลยนะครับ ทั้งที่คอนโดแล้วก็ที่ทำงานด้วย
ผมไม่ค่อยอยากไปไหนอะครับ ไม่อยากเจอใคร ไม่ค่อยมีแรง
คุณฟ้าคามครับ ถ้ามีอะไรเนี่ย เล่าให้ผมฟังได้นะครับ
ผมขอบคุณข้าวจี่นะครับ ผมไม่ได้โกรธที่ข้าวจี่ถ่ายรูปหรอก ถ้าเกิดผมไม่ได้เห็นรูปนั้นจากข้าวจี่ ผมก็ยังคงโดนหลอกอยู่แล้วครับ ผมว่านะ ตุ๊กตาเขาไม่ได้ชอบผมที่เป็นผมหรอก เขาชอบที่ผมเป็นลูกเจ้าของโรงงานมากกว่า มันคงจะดีนะครับ ถ้ามีใครสักคน รักเราที่ไม่เกี่ยวกับสถานะทางการเงิน ใครสักคนที่รักที่เราเป็นเราจริงๆ
ผมว่าก็ต้องมีแหละครับ อยู่ที่ว่าคุณฟ้าคามจะเปิดใจหรือเปล่า
ผมเปิดใจอยู่แล้วล่ะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะกล้าเปิดกับผมหรือเปล่ามาอยู่เป็นเพื่อนผมที่ห้องได้ไหม ช่วงนี้ต้องการคนดูแล
คุณฟ้าคราม
คุณเลิกพยายามได้แล้ว เขาชูดผม
ยินวอลคอนเสิร์ต ดอกนีออนรอรัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม ณ ยูเนียนฮอลล์ ยูเนียนมอลล์ จำหน่ายบัตรล่วงหน้า หก กันยายน และจำหน่ายบัตรทั่วไป เจ็ด กันยายน ทาง ซิปอีเวนต์